ครับ วันนี้ก็ทีมงานนักรบสีเขียวนะครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านเขาตลาดนะครับ วันนี้ก็มา ตัดต้นยางนะครับที่ เขาจะขยาย ทางนะครับก็ ที่บริเวณข้างๆทางนะครับ ก็จะต้องเอาออกนะครับนี่ครับ ก็ตรงนี้ครับ ไปจนถึงรถก็ประมาณสักสิบกว่าต้นครับ สิบกว่าต้นนะวันนี้ก็ เช่นเคยครับทีมงานนักรบสีเขียวครับ ก็มาที่บ้านเขาตลาดนะครับผม ก็อีกประมาณสองวันครับสองวันก็น่าจะเสร็จนะตรงนี้เนาะ ก็มีไม้ใหญ่ๆพอสมควรนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ก็กำลังเตรียมความพร้อม ครับก็แถวนี้ทั้งแถวนะครับ ก็ ประมาณสัก ยี่สิบต้นนะครับผมตรงนี้ ก็ออกทั้งหมดนะครับ ครับตัดมุมให้ตรงเลยนะครับผม ครับก็มีไม้ก็ ต้นพอใช้ได้ครับ นี่ก็ทีมงานนักรบสีเขียวครับก็เริ่มปฏิบัติงานนะครับ หาเพื่อนๆชาว YouTube ครับ หากดูแล้วถูกอกถูกใจครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับกดแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะดูผลงานใหม่ๆของเราต่อไปนะครับ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีนะครับ นี่ก็ต้นเล็กครับ